ผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี เชิญชวนประชาชนร่วมชมการแข่งขันและเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาจังหวัดจันทบุรี ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่งหรือจันทบูรเกมค่ะ
เนื่องจากจังหวัดจันทบุรีได้รับคัดเลือกจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบแปด รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่ง หรือจันทบูรเกม เพื่อดำเนินการคัดเลือกนักกีฬาจากจังหวัดในสังกัดภาคหนึ่ง จำนวน สิบสี่ จังหวัด ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร จังหวัดระยอง จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดตราด จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสระแก้ว จังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดจันทบุรีโดยการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่ง หรือจันทบูรเกม ได้จัดการแข่งขันภายในจังหวัดจันทบุรี จำนวน ยี่สิบหก ชนิดกีฬา เพื่อทำการคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาจากภาคหนึ่ง เข้าไปร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่จังหวัดภูเก็ต หรือภูเก็ตเกม
มีกีฬาทั้งหมด ยี่สิบหก ประเภทนะคะ ที่แข่งที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้วก็จังหวัดที่มาแข่งทั้งหมดมี สิบสี่ จังหวัด กีฬาที่เป็นความหวังของจันทบุรีนะคะ ก็จะมี ยูโด ยูโดยิงปืน วูซู มวยไทย มวยสากล กรีฑา สนุกเกอร์ ก็จะมีหลายๆประเภท ส่วนมากจะเป็นกีฬาที่เราเคยได้เป็นตัวแทนนะคะ เราเวลาไปแข่งคัดเลือกทีไรเนี่ย กีฬาประเภทนี้เรามักจะได้เป็นตัวแทน เป็นตัวแทนของภาคหนึ่งนะคะ เพื่อไปร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติใหญ่เกือบทุกครั้งอะค่ะ ในส่วนของการแข่งขันครั้งนี้มันเป็นการแข่งขันคัดภาคหนึ่ง เพื่อจะเอานักกีฬาที่ได้เป็นตัวแทน เพื่อไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบแปด นะคะ ที่จังหวัดภูเก็ต วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายนนะคะ ขอเชิญชวนให้ชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ร่วมชม ร่วมเชียร์การแข่งขันครั้งนี้นะคะ ด้วยด้วยมิตรไมตรีที่ดีนะคะ ของคนจันทร์นะคะ ในส่วนในส่วนของพิธีเปิดนะคะ เราจะกำหนดไว้ พิธีเปิดในวันที่ สิบแปด สิบแปด ธันวาคมนะคะ ก็เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะคะ เราจะเริ่มเริ่มเริ่มพิธีนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีมาร่วมชมการแข่งขัน ร่วมเป็นกำลังใจให้คณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่
จังหวัดจันทบุรีจึงขอเชิญชวนประชาชน ร่วมชมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่ง หรือจันทบูรเกม ร่วมชมและร่วมเป็นกำลังใจให้แก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ อีกทั้งขอเชิญชมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนครั้งที่ ยี่สิบแปด จันทบูรเกม ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป